ติดอ่างบาร์เทนเดอร์ สวัสดีครับ วันนี้พบกับติดอ่างบาร์เทนเดอร์นะครับที่ผมจะมาทำเมนู เมจิกพายครับผม ปึ๊บ เสร็จแล้วครับ ใส่นี่
น้ำสับปะรด
น้ำสับปะรดสามสิบมิลลิลิตร เออ
ไอ้ยังมีนึกสูตรด้วย
เอาสลิงมาดูดกันมั้ยนะ
เออ สามสิบมิลลิลิตร ก็คือสองอันนี้ใหญ่ เสร็จแล้วนะครับ นี่ครับ น้ำหมัก น้ำหมัก สิบห้ามิลลิลิตร เรียกได้ว่าเข้มเลย เข้มปัดเลย โอเคครับ นี่ เรียบร้อย
เรียบร้อยคือเอาไม่ออกเรียบร้อย
เปิดไม่ได้
เปิดไม่ออก
อ่า เรียบร้อย
เติมชาติให้กูนิดเดียว
เทลงไปเลยครับ ปึ๊บ อ่า เสร็จแล้วครับ ใส่โซดาลงไป แต่ว่าผมจะไม่ใส่โซดาธรรมดา ผมจะใส่โซดาที่มัน
เลมอนโซดา
มีกลิ่นเลมอน ใช่ อุ๊ย เอาใหม่ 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 อุ้ย
เอาละฮะสำหรับเพื่อนคนไหนที่อยากมีรายได้นะฮะสมัครง่ายเล่นง่ายการันตีจ่ายโคตรไว มีครบทุกเกมบริการดี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะฮะ นี่เลยอย่าลืมนะฮะแอดขับเจ็ดอย่าลืมนะฮะต้องมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะแอดขับเจ็ดครบเบ็ดเสร็จทีเด็ดตัวจริงนะฮะอย่าลืมนะฮะ
มา เดี๋ยวผมจะให้พี่ชายผมลองชิมหน่อย เมนูเมจิกพายพี่ ดูหน้าตาก่อน
อ๋อ เค็มปัดเลยนะ เออแต่คล้าย
แอลกอฮอล์นะ
แอลกอฮอล์เข้ม
คล้ายพายสับปะรดเลย
ใช่ปะ
เออ
ก็มันคือพายสับปะรดแหละมันคือน้ำสับปะรด
เหรอ
พายสับปะรด ผสมกับโซดาเลมอน
แต่เข้ม แต่เข้มไปไอ้น้ำหมักมึงอะเข้มไป ถ้าอ่อนอาจจะอร่อยกว่านี้
อ่ะ อาจจะต้องลดมาสัก เมื่อกี้ผมใส่ไปสิบห้าอาจจะใส่สักช็อตเดียวช็อตเล็ก
ใช่ อ่าให้ให้มันชูแบบน้ำสับปะรด
ๆอ่า
ขึ้นมาหน่อยหนึ่ง
โอเคสำหรับเมนูนี้นะไปลองทำตามได้ครับอาจจะไม่ต้องตกแต่งแบบผมก็ได้แต่ตกแต่งยังไงก็ได้
อ่ะจะเอาสับปะรดเสียบก็ได้
อ่าแต่ว่าขอให้มีน้ำสับปะรดกับนี่แล้วก็น้ำหมักแค่นั้นพอทำง่ายๆเลยไปลองทำตามครับแล้วพบกันใหม่
อ่า
อี พี หน้าสำหรับวันนี้ไปติดอ่างบาร์เทนเดอร์